ของผมเนี่ยเป็นตัวตัว สี่ร้อย วัตต์เนาะ สิบสอง โวลต์ สามสิบสาม แอมป์ จะมี L มี N แล้วก็ ground นะครับผม อ่าเอาสายไฟบ้านนะ แบบนี้นะครับผมอ่าต่อปลั๊กอย่างนี้นะ จะเห็นว่ามี V ลบกับ V บวกนะฮะ V ลบสองช่อง V บวกสองช่อง ตรงนี้เป็นฝาเปิดปิดได้นะครับ กรณีถ้าใช้ไขควงตัวเล็กก็ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ ถ้าไขควงเราปากมันใหญ่ก็แกะได้นะฮะตรงนี้จะเป็นไฟลบนะฮะทั้งสองช่องนี้สองช่องนี้ก็จะเป็นไฟบวกนะฮะนะ เครื่องใช้ใดๆก็ตามที่เราจะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเราก็ต่อเอาสีแดงเนี่ยเข้าขั้วบวกนะครับ สีดำเข้าขั้วลบ ที่เราเรียกว่าไฟกระแสตรงหรือบวกกับลบเนี่ยนะฮะแยกกันไว้ใช้นะครับ ต่อแอมป์ แอมป์จิ๋วแบบนี้นะฮะเห็นไหมที่มีช่อง DC สิบสอง โวลต์ปลั๊กจะเป็นกลมๆแบบนี้ ถ้าเป็นแอมป์อย่าง ที บี ยี่สิบเอ็ด มีปลั๊กกลมๆแบบนี้เหมือนกัน คลิปนี้นะครับหวังว่าน่าจะได้คำตอบนะครับสำหรับคนที่ถามมาว่าต่อยังไง ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ inbox เข้ามาหลังบ้านได้เนาะเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะก็กดหัวใจให้กัน กดบันทึกเอาไว้ดูแล้วก็